ทสปชศูนย์สี่ จะมุ่งมั่นทุ่มเท ในภารกิจครั้งนี้ ให้สำเร็จโดยเร็ว เราจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ทสปช ศูนย์สี่ สู้สู้สู้
การฝึกไทยอาสาป้องกันชาติเพื่อความมั่นคงนะครับก็ขออนุญาตนำเรียน ว่าเป็นการฝึกเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆนะครับที่จะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยหรือมีผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนในพื้นที่แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าภัยคุกคามด้านความมั่นคงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมีผลกระทบต่อประชาชน มีหลายรูปแบบเช่น การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าสาธารณภัย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทำการฝึกในลักษณะของ ทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคงนะครับโดยทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคงเนี่ย จะมี สมาชิกอยู่ทั้งหมดสี่ท่านนะครับโดยท่านแรกเนี่ยก็จะมาจากส่วนราชการ ก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะมาจากภาคประชาชนจำนวนสามท่านนะครับโดย ท่านแรกเนี่ยจะเป็น ทุนทางสังคม นะครับท่านที่สองก็จะเป็นทุนทางปัญญาแล้วก็ท่านที่สามก็คือจะเป็นทุนทางทุนทรัพย์
จับเอาขยะนะครับ เอาขยะมาทำเป็นโครงการก็คือ การผลิตน้ำมันจากถุงพลาสติกนะครับ
ภัยภัยแล้งนะคะสาเหตุหนึ่งภาวะเรือนกระจกนะคะก็คือแนวทางในการแก้ไขก็คือให้ให้ความรู้ต้นต้นเหตุของการเกิดภาวะเรือนกระจกอะค่ะ
ปัญหาในตำบลของเรานะคะ ก็น่าจะเหมือนทุกๆอบตนะคะ ทุกๆพื้นที่นะคะหนึ่งก็คือเรื่องภัยแล้งสองเรื่องขยะมูลฝอยนะคะสามเรื่องยาเสพติดนะคะสี่เรื่องพิษสุนัขบ้านะคะ
โดยผู้เข้ารับการอบรมวันนี้ มีทั้งหมด สิบสอง ตำบล บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านพันเอกสุชยานศรีตระกูล รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้ว ประธานในพิธี ได้ให้เกียรติมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมเป็นลำดับไป ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ตำบลวัง นายทวี นายทวี บางรัง นายทวี บางรัง ตำบลวังใหม่ นางสาวเพ็ญนรี ข้องสอน
การตั้งใจ
นะครับก็ที่ เอ๊ะเหนือสิ่งอื่นใด
ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเห็นภาพแล้วผมผลภาพการรายงานแล้วเนี่ยผมชื่นใจ นะครับ ทุกคนมีความตั้งใจตั้งแต่การฝึก ภายหลังจากการฝึกเนี่ยก็จะเป็นการนำแผนลงไปปฏิบัติในพื้นที่ตำบลที่ผู้เข้ารับการอบรมอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็ผลสำเร็จการดำเนินการก็จะขึ้นอยู่กับภาคส่วนของประชาชนนะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนราชการที่ได้รับการสนับสนุน ซึ่งทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วก็จะติดตามแล้วก็ช่วยสนับสนุนในการดำเนินการต่อไปครับ
จบก็ไปกินน้ำอัดลม
ที่มาอบรมในวันนี้นะคะ ความรู้ที่เราได้รับนะคะ เราสามารถรับรู้นะคะว่าภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเรานะคะ มีภัยอะไรบ้างนะคะ เช่น ภัยแล้งนะคะ ปัญหาขยะนะคะ ที่เกิดขึ้นในชุมชนของเรานะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป็นภัยคุกคามนะคะ อย่างปัญหายาเสพติดนะคะ เราจะต้องหาแนวทาง ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหายาเสพติดในพื้นที่ของเรานะคะ เช่นการส่งเสริมโครงการเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจยาเสพติดนะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงนะคะ ที่จะปกป้อง เยาวชนของเราเพื่อไปไม่ให้ไปมั่วสุมกับยาเสพติด มาอบรมครั้งนี้นะคะ หนึ่งได้ความรู้ สองได้เพื่อนนะคะ ได้กัลยาณมิตรกัลยาณมิตรที่ดี
องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญนั้นมีปัญหาเรื่องช้างป่าเข้ามาบุกรุกที่ดินของชาวบ้านนะครับทำอย่างไรที่จะให้อยู่กับช้างป่าได้อย่างยั่งยืนนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาของทุ่งมหาเจริญมีปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับทางกอรมนก็เสนอแผนนะครับให้พวกผมเนี่ยหัดทำว่าเราจะแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างไรนะครับขุดเสริมลอกคูคลองเพิ่มขึ้นนะครับการ ของบประมาณสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับขอขอบคุณกอรมนจังหวัดสระแก้วนะครับที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้นะครับ
พันเอกสุชินศรีเหล็ก
ทสวช